ผู้เข้าประกวดของเราแบบครบแน่นอนทั้ง 77 จังหวัด สวัสดีครับตัวแทนสาวใต้
สวัสดีค่ะพี่แชมป์ ค่ะ
น้องสุรักษ์แนะนำตัวให้แฟนๆ
สวัสดีค่ะ รักสุรักมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่วันนี้มาในชุดเป็นแบบ inspiration อะไรครับผมน้องรัก
ก็รักมีแบรนด์วาเลนเทียนะคะ ออกแบบให้เขาก็ดูให้เข้ากับลุคเราให้เรียบหรูดูแพงแล้วก็ดู smart ดูโก้ค่ะ แล้วก็มีลูกเล่นคือจะบอกว่าจริงๆ ตอนแรกลงมาเนี่ยใส่สูทแล้วก็เปลี่ยนมาใส่ cape เพื่อให้ดูว่าเราเนี่ยมีหลายฟังก์ชันของความที่เรามีหลายฟังก์ชัน เป็นการบ่งบอกว่าเราพร้อมใช้ค่ะ
เรียกได้ว่ามาแค่ไม่กี่ชั่วโมงในวันแรกเปลี่ยนไปแล้ว2 ชุด
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีเปลี่ยนอีกไหม
เดี๋ยวรอดูค่ะ
โอ้โห ตั้งตารอเลยนะครับ วันนี้
ค่ะ
ทีมสุราษฎร์เขาขนแบบกระเป๋ามาหลายใบ แล้วก็เสื้อผ้ามาหลายชุด
รู้ได้ไงคะเนี่ย
เมื่อวานเห็นมาเช็คอินอยู่
<laughs> หนูขอเคลมก่อนว่าของหนูอะ110 ชุด
โอ้โห110 ชุดทำไมถึงต้อง110 ชุด
เพราะว่าเป็นแกรนด์ไงคะพี่แชมป์
เป็นแกนนะครับ แล้วก็เป็นการครบรอบ10 ปีด้วย
ใช่เราต้องพิเศษกว่าเดิมๆที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูคะแนนมา Top 10 Before Arrival สุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ยังอยู่ใน ranking ที่เป็น Top 10 อยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทเราเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จริงแต่ว่านะครับเราก็ใกล้จะปิดโหวตแล้วเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้สุรักษ์เนี่ยอ้อนแม่ๆอ้อนแฟนคลับนิดนึงนะครับให้ร่วมโหวตให้สุราษฎร์ธานีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็รักนะคะ รักนี่คือรักนะคะ ทุกคนนะคะ แฟนคลับที่ติดตามกันมานะคะ ในโค้งสุดท้ายแล้วรักก็อยากให้ทุกคนสู้สุดใจนะคะ พารักไปทานข้าวกับบอสให้ได้ค่ะ รับรองว่าจะตั้งใจกินให้อิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอนนะคะ
คือตอนประเด็นแรกคือตั้งใจกินแล้วก็เดี๋ยวตั้งใจคุยกับบอสต่อ
จะตั้งใจกิน ใช่จะตั้งใจคุยกับบอสต่อค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้รักนะคะ แล้วก็สาวงามอีก 76 จังหวัดด้วยค่ะ รักนะคะ
ครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องสุรักษ์นะครับมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีตอนนี้แฟนๆครับพิมพ์มาได้เลยนะครับว่าสุราษฎร์ธานีเท่ากับจำนวนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนน big vote ให้กับน้องสุรักษ์นะครับได้เป็น top 10 before arrival นะครับขอบคุณสุรักษ์นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่แซมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน